กายว่าจะจิตตามังวันธานาคาเทีมบดีเสศนทูเวุนเทียเทวาปูเชเมทุติยัมปีกายว่าจะจิตตางมังวันธา ทียมบอดีเสียสุนโทษเวสุนเทียเทวาโกูชีเมียตาติยับเปียตายาวาจจิตตังหังวันทานาค่าเทีมบอดีเสียสุวนโทษเวสุนเทียมเทวาปูชี